ปาติโทไข่
ไข่ไดโนเสาร์ ติโท โอ้ ว้าว จุ่มใหญ่ๆ เลยจ้านี่
โอ้ ดอกนี้เลิกไง ปวกเดียวครับ นี่ดีครับ งามเลยครับ นี่เห็ดปวกเดียว อันนี้คือเห็ดโพนครับ โอ้ย จะแม่นเนาะมื้อนี้ คิดฮอดสลันเด้ บ่ได้ ถ้ามายามเวียดนามคือสิได้มาเก็บนำกันม่วนๆ สิครับ บางทีล่ะ เบิ่ง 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 เห็ดโพน โอ้ย ตูมงามๆ ดอกงามอีหลี เห็ดโพนหรือเห็ดเขาไข่ครับ อิหยังวะ เห็ดอีหยังอันนี้ แฮงฝนตกใส่บัดนี้แฮงจำกินเห็ดบ่ได้เลย โอ้ย อยากออกเต็มเลยแม่ผู้แม่ พาลูกน้องมาหาเบิ่งเห็ดระโงกครับ โอ้ย โอ้ย ด้านหน้า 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 เอ้า คือจังหมาจังสิ เบิ่ง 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 โอ้ย ดอกงามนี่นะ เบิ่ง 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 เห็ดระโงกครับ นั่น นี่ล่ะ อุ้ย เห็ดปวก <laughs> เก็บเห็ดปวกกัน แล้วก็ตามด้วยเห็ดระโงกครับ ว้าด หมานเด้ เด้อ แม่ ใส่หยังลงไปบ่เนี่ย เอาสิครับ เอาขาไว้ไหมครับ เอาไปได้ดอกสิครับพ่อ เดี๋ยวเราไปหาหยังมาใส่ก่อนดีกว่า มันมีหยังใส่บ่เนี่ย เอาไปจังซี่ละ ถืกฝนดิ ถืกฝนครับ บัดยามอยากเก็บคือจังบ่เห็น บัดบ่ได้ตั้งใจมาคือจังพ้อดีแต่เห็ดก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง จักว่าจังใด โอ้ ดอกใหญ่ครับ ว่าดูไป โอ้ เห็ดเฮา เบิ่ง มันมาได้ ได้แกงแต่ ได้แกงเห็ดพร้อมมื้อนี้ โอ้ หมานอีหลี ปะปะ หากันต่อครับ
ว้าว งามบ่ กำลังกินเลย ม่วนค่ะ เก็บเห็ดนี่ โอ้ ดอกงามๆ นี่ค่ะเห็ดโพนดอกใหญ่ๆเด้อมันถึงน้ำสองดอกกำลังออก
บ่อันว่าดอกมันเละเละบ่
บ่ได้แล้วบ่แข็งเลยแหละนี่เบิ่งดอกใหญ่ๆ
ว่า
เบิ่งอู้ขามันเบิ่ง กำลังออก นี่เต็มเลยค่ะพี่
ด้านหน้ายังหลายนะครับ
บานเต็มทั้งหน้านี่โอ้
ครับ
ยดอกงามคักเลยค่ะก็ว่าใหญ่เลย
ดอกไม้เห็ดโพน เห็ดโพนครับ
โอ้งามแฮงเนาะ
เมื่อกี้นั่นมีเห็ดข่าผสม
เออ
เอ้า หล่นกระตาแต่บนนี้
เฮ้ยดอกหนึงเขาเห็นอยู่ดอกหนึง
หากันมั้ย มีใจดอกนึงมีใจ ว้าวพี่น้องของแท้
มาแล้ว มีแม่นบ่มีแม่นบ่ได้จับถูกบ่ว่าแม่น
เห็นเห็ด ปลวกไฟครับ มันมาเด้อ โอ้ แล้ว
งามแฮงเนาะ
ขอเห็ดปลวกไฟพร้อม
แม่นทั้งเห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดปวก
นี่ครับเป็นบ่ โอ้ยถือฝน
ฝนก็เลยบาน
ต้องคืน
จุ่มแต่เมื่อวานบ่
ยังสวยยังสวย ดึงเลยครับ ดอกบ้านๆนะครับ ลายเด่น
หลายยังเต็มอยู่เลยนะ มีจูมมีบ้านแล้วเห็ดปลวกไฟ
นี่ ครับดอกตูมครับโอ
คือว่าออ้กหนาอยู่เด้เนาะ
เสียมบ่
จูมมาต้องใส่เสียมบ่ ได้บ่
บ่ได้เดี๋ยวเสียมไม่ยากหักเลยข้างใน ครับ เห็ดปลวกไฟครับ หรือเห็ดปลวกแดง โอ้ยอ่อนไป
ลุ้นกันต่อค่ะ
พูนเดียวเต็มกระตาบ่
โอ้ทางในก็งามแฮง
เอาเสียมมายังตรงนี้
บ่ได้อยู่เขาว่า
บ่
แม่น
ดอกบ้านบ่นะ
มันนุ่มไง
อ๋อ
เก็บมันก็
มันหมานเลยครับมันหมานเลยพี่น้องเอ้ย
เสียมันเขาหักมันหก
ครับ หลังจากรอโดน ทางไหนครับก็มี
นี่ค่ะ พี่ต้องเปิดออกก่อนเนาะพี่
อย่า
ข้างหน้าก็มีเด้อในภูมินั่นทั้งคุณยังบ่ทันได้เปิดเลย
พูนครับ หลายแห้งหลายแห้งอ่ะ
ป๊าดขาก็ยาวคือกันเด้อ
พูน
เห็นบ่ ดึงเอาก็ได้
ความสามารถพิเศษกับสุนโต แต่ก่อนคูดอย่างเดียวซึ่งมือนี้ดึง
ดึงก็ต้องหูจังหวะดึง ตัวใดแน่นแห้งก็เสียมค่ะ
หอมแห้ง หอมคือเห็ดปลูกตาบเลย
ดินมันดี เดี๋ยวมันก็หอม
โอ้ยอย่า ดอกเก็บมันหมดเด้อล่ะ
ดุนไปนำกันมื้อนี้ มานแฮงเกิดโควิดแล้วก็มาเก็บเห็ดต่อเห็นบ่ เอ้ยดอก
ดอกเป็นไงล่ะพี่ พูดทางในเต็มเลยครับ
อ๋อติโท ข้างในเฮาบ่ทันได้ออกเลยเนาะ
เอาดอกนี้ก่อนดอกนี้ก่อนดอกใหญ่ๆนี่ก่อน
เห็ดปวกไฟเห็ดปวกตาบคัดเนี่ย ฮะ
บ่ฮู้กันเลย <laughs> อีพ่ออีแม่ดอกกันนั่น
โอ้ ขาเพิ่นขึ้นหน่อยๆดอกเพิ่นคือใหญ่คักแท้
เนี่ย
เห็นว่า
ดอกงามดอกงามแม่นครับเพิ่นเด้อ
<laughs> ดอกเดียวอิ่ม
ครับ
หมุนอยู่นี่ก็มีได้นี่
แม่น
แม่นหมดตัวเห็ด
เก็บก่อนเลยเดี๋ยวบ่ต้องพุ่น
มีหมดฮอดพี่พี่ตีนี่เบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน พี่เบิ่งพี่
เก็บก่อนเลย
เก็บมาฮอดนี่ พี่
โอ้โห เก็บเปิดเก็บไปเลยครับ
เก็บไปเรื่อยๆเพราะว่ามันออก
โอ้ คุณครับเป็นสันๆเลยครับเบิ่งนี่นะครับ
เป็นหมู่เลยค่ะ
โอ้ย ครับ
เก็บออกก่อนเก็บทีเดียว ให้เบิ่งชัดค่ะนี่ค่ะให้เบิ่งความงาม งามแฮงบ่ โอ้ยดอกใหญ่ๆเลย
เสียมซอตัวเดียวแม่งนั่น
ซอยเฮ็ดหยังมันดึงได้ เก็บแบบถอดค่ะรอบนี้ ได้ทุกดอก กินทุกเวลา หอมเนาะ ไม่กินจะพอเหี่ยป้ากี่ดอกนี่
จูมันบ่
แม่นค่ะ จุ่มหางมันเนี่ย
ไม่ถึง
เห็ดดินหลวนไทย
พูดถึง
บ่
เอานี้ก่อนครับ
เต็มอยู่
เห็ดเฮางามๆมาเลย เต็มกระตาเลยครับพูน
เก็บไปทั้งหมดได้เหลือหลายอยู่เลยค่ะ เก็บเห็ดแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเต็มตะกร้าค่ะ
ครับพูนนั่นนะครับ
กินเป็นหอมแห้งเนาะ
หักเลยก็เสียมโลด ขามันเลิกแห้ว มันจะดอกใหญ่เนาะ
ดอก
ให้ก็เห็ดปวกตาบแม่
ดอกงามแฮง แล้วกลิ่นหอมหอมแม่ ข้างในอีกจักดอก
ครับ
สี่ห้าดอก
เอาหมุนหมุน
หมุนอยู่แล้วของสิ บ่หมุนบ่ได้
เต็มกะต่าพอดีเลยครับ ปุ่น มันๆ ครับ ครับ
อู้พี่ดิ อู้พี่ อู้พุ่น อู้ทางพี่ นั่น ออกไปหอดพุ่นพุ่น
โอ้ น่ะ
ออกมาบ่แม่นน้อยๆ เลยนี่เห็ดเบื่อ
เห็นปะ ออกอ้อมเลย
แม่นเลย
ดอกงามๆ เลย
เออ
เห็ดเนี่ย
ความงาม
ยังไงก็มีครับ เราเปิดหญ้าข้าว
หลายแฮง มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ ดอกหลายแฮงเนี่ย
หกเลยจังเลยครับ
นี่น้ำ
หญ้าหนา ไม่ต้องอะนะ ออกอยู่ไต่ไม่ต้อง ซึ่งมันแน่บ่เห็น โอ้ แสดงว่าออกแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานจูมงาม
ถืกฝนมันก็เลยบาน
แม่น
เร็วขึ้น
ครับ
ล้นกะต่าค่ะ มันหวาน
ปลูกเดียว
ปลูกดอกเดียวค่ะ เห็ดละโงกเฒ่า มาอยู่ ปลูกเฒ่า เห็ดละโงกเฒ่า ที่ปลูกดอกเดียวค่ะ ดอกงาม หลายอยู่เด้เนาะ ปัญหาพอได้แกงอยู่
ผลข้างหลังดอกหนึ่ง
ใช่ค่ะ เออ
ให้ปลูกเดียว ได้เนาะ
เออ พอได้แกง
ปาติโท ไข่
ไข่ไดโนเสาร์ ติโท มันไข่หยัง เฮาต้องไปฝาก
เอาไปไข่ห่าน ไข่ห่าน
ฮะ เอาไว้ ไข่ห่านหรือไข่นกกระจอกเทศ ฮะ
โอ้
มันไข่อีหยังคะเนี่ย มันไข่อะไรเนี่ย ทอกันเลยได้
ไม่แห้งครับ
เห็ดระโงกเหลืองค่ะ
แม่น
เห็ดหลังแหล่ เห็ดหลังม่วงหลังแหล่ค่ะนี่ ดอกงามๆ ค่ะ ฝนบ่ตกใส่เนาะบ่าวยง สิงามเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้ว นี่ ดอกงาม
ได้ทุกเห็ดเลยวันนี้ โอ้ ว้าว จุ่มใหญ่ๆ เลยจ้านี่ ปาดติโท
ดอกงาม
จุ่มใหญ่ๆ เลยค่ะนี่ โอ้ย
ดอกงามเลย
งาม งามบ่
แม่น งาม
ดอกกำลังย่างเลยนี่
งามเลยครับ
พูนโจโก้เลย
ครับ ลูกน้องผมแล่นเตะ
เห็ดปวกแล่นเตะ เห็ดบ่าวยง น้ำแกงแท้ๆ นี่
ดอกงาม
ส้มส้ม
ด้านบนครับ
หลายแฮง เห็ดหลาย เห็ดขาวดินบ่
โอ้ ดอก
โอ้ ขาวดินเพิ่น เห็ดปวกเดือก็ออกหลายเนาะ ปีนี้ยังไงยังออกหลายเห็ดปวกเดือ
ฝนน้ำสิท่วมบ่
แม่น
เอาครับ ดอกนึงงามๆ เห็ดป่าไฟไหม้
อ๋อ ผาแม่
โอ้ ดอกนึงครับ
อย่าว่าเด้อ ตายดอกเติบอยู่เลยนี่ มีแต่งามๆ เลยค่ะ ไปบ่โทนแล้วค่ะ เจ้าที่ให้หลายโพด จะไปบ่โทนเหรอ
ครับ งามๆ เลยครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย